ไหนที่ได้มาแล้วบ้างกับตัวแล้วเลยบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ยังไม่มีเลย
ยังไม่มียังไม่มีเลย
คือเป็นการเจรจาอยู่หรือว่า
ค่ะอยู่ในช่วงของการหาข้อมูลแล้วก็เตรียมไปเจรจาเตรียมไป
อันนี้ทุกๆขั้นตอนนะคะมันอย่างอย่างบางโรงรับจำนำบอกว่าสามารถคืนให้ได้เลยอย่างอย่างบางที่เขาก็ไม่ไม่คืนให้เพราะว่าเขาก็บอกว่าเขาก็แบบรับ
ซื้อมา
ค่ะ
มาด้วยความบริสุทธิ์
ด้วยความอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็อันนี้ก็ต้องอันนี้ก็ต้องสืบกันต่อไปหมายถึงว่าก็ต้องหาข้อมูลกันต่อไปมันก็จะมีอย่างที่บอกมีทั้งหลายรูปแบบที่พร้อมจะยินดีและพร้อมยังไม่ยินดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเอา เอาเอาหลักฐานมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ก็คือต้องใช้กฎหมายเข้าไปช่วยใน
ช่วย
ใช่ค่ะแอนก็หวังว่ากฎหมายจะ
การเอาออกมา
คุ้มครองผู้เสียหายอย่างแอนบ้างอะไรเงี้ยก็ก็แอนก็อยากจะลอง เอ่อต่อสู้หมายถึงว่าหาข้อมูลหรือ ทำทุกอย่างให้มันไปในทางที่ถูกต้องที่เราจะแบบสมควรที่จะได้รับการดูแลหรืออะไรเงี้ยก็พยายามหาข้อมูลอยู่มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟอะค่ะบางทีอ่านแล้วอาจจะแบบเอออันนี้ไม่เข้าข่ายอันนี้เข้าข่ายเราก็ไปหาข้อมูลเอาอะไร
อย่างที่ที่เขายินดีนี่เขาให้ข้อเสนอพี่แอนมาว่ายังไงบ้าง
คือยังไม่ได้เริ่มคุยค่ะวันนี้แอนเพิ่งไปหาข้อมูลกับทนายมาก็เพิ่งได้ข้อมูลมาเนี่ยค่ะแล้วหลังจากนี้ก็ค่อยไปย่อยกันอีกทีแล้วค่อยจัด step ว่าจะยังไงต่อค่ะ
ที่ไปสำนักงานอัยการวันนี้ก็คือ
ไปมาแล้วค่ะใช่ก็เหมือนไปแบบไปดูทิศทางดูแนวทางอะไรเงี้ยคือเราในฐานะที่เราเจอเหตุการณ์ร้ายๆตรงนี้เราก็ชีวิตเราก็ต้อง <laughs> ดำเนินต่อแก้ไขปัญหาต่ออะไรเงี้ย เราก็แค่แบบพอเราไปยืนอยู่ตรง นี่เรามาศาลเหรออะไรเงี้ยมันมันจะมีความรู้สึกแบบทั้งชีวิตเรา ใช้ชีวิตระวังตัวมากอะที่จะไม่ทำไม่ทำผิดกับใคร แต่มันลืมคิดในมุมที่เราจะถูกกระทำเนาะมันก็ไม่ทันได้ระวังตัวตรงนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า <laughs> ต้องกลับมายืนตรงนี้เลยงงๆนิดหน่อย
แต่พี่แอนโพสต์ว่าแบบไม่ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้
แต่แต่ว่าบาง
ใช่มันเออมันมันแอนก็ว่ามัน จากที่แอนว่าแอนก็ทับทับแอนก็งงเหมือนกันอะหมายถึงว่ามายืนแล้วแอนก็เออเหมือนใจสั่นอะไรเงี้ยมันจะมีความรู้สึกแบบ หวั่นหวั่นไหวอะไรเงี้ยบ้างอะไรเงี้ยเพราะไม่ไม่ไม่คุ้นตาไม่คิดว่าจะมาได้มาอะไรเงี้ยมากกว่า
ย้อนย้อนกลับไปในบางที่บางชิ้นนะคะพี่แอนแบบว่าเตรียมใจว่าแบบเอ้ยเราต้องควักเงินใหม่เองเพื่อแบบเอามันกลับคืนมาไหมคะแบบ
จ่ายเองไหม
ไม่ค่ะตอนนี้ยังไม่ได้คิดไปในทางเวไหนอย่างชัดเจนอยู่ในช่วงรวบรวมข้อมูลแล้วเราจะดูว่าเราไปทางไหนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแนวโน้มยังไงบ้างไหมคะที่เท่าที่คุยกับทนาย
เอ่อเนี่ยค่ะแอนต้องให้ทนายไปไปไปย่อยอีกทีแล้วแอนค่อยมาบอกได้ไหมคะอย่างเงี้ยเอาเป็น
พี่แอนครับแล้วนะวันนี้ยังมีความเครียดอยู่ไหมคะคือยังนอนหลับปกติเนาะ
<laughs> เอาจริงๆอ่ะมันหลับแอนหลับนะแต่ว่า มันเป็นมุมเหมือน delay มากกว่าเหมือนแบบอยู่ๆก็แบบ อะไรอ่ะนี่มันเรื่องจริงใช่ไหมอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะมันมันมาเป็นวูบๆเวลาเราหายยุ่งจากงานอะไรเงี้ยหรืออยู่ๆความเศร้ามันเข้ามาก็มีบ้างที่แบบ เฮ้ยมันเกิดขึ้นกับเราได้ยังไงอ่ะแล้วแล้วภาพที่เราเห็นวันนั้นมันไม่ใช่เหรอทำไม ทำไมมันเกิดสิ่งนี้กับเราอะไรมันจะมีเหมือนแบบคนวนนะคะคนที่แบบ
เป็น flashback
เออมันเป็น flashback เข้ามาอะไรเงี้ยเรามันจะเป็นอาการอะไรอย่างนั้นมากกว่าแต่ถามว่าโชคดีอย่างของแอนคือแอนเป็นคนยุ่งมากหมายถึงว่ามีอะไรให้ทำตลอดเวลามันก็เลยทำให้แอนน่ะไม่ได้อยู่จมอยู่กับตรงนั้นมันชีวิตแอนมันไปข้างหน้า แล้วแอนก็แอนล้าแอนล้าไม่ได้อะแอนต้องแบบหาข้อมูลเพื่อยืนต่อให้ได้อะมันก็เลยกลายเป็นว่า อาจจะเป็นช่วงสั้นๆที่เรารู้สึกแบบ หวั่นไหว อะไรอย่างเงี้ยมากกว่ามันเป็นมนุษย์ทุกคนที่มันเจอแล้วมันแบบเหมือนเราโดนตีเราก็เจ็บนึกออกไหมคะเราโดนลมพัดแรงๆเราก็มีเซอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบพยายามจะแบบ ทำให้มันเสถียรประคองให้มันไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ย
เห็นทุกคนก็พยายามมาสร้างรอยยิ้มให้พี่แอน
แต่สิ่งที่น่ารักอย่างหนึ่งในยามที่เราเจอ ในยามที่เราเจออะไรแบบเนี้ย แอนเพิ่งเห็นว่ามีคนดีๆอยู่รอบตัวแอนเยอะมากอ่ะแล้วเขาไม่เคยได้แสดงความรู้สึกอย่างนั้นกับเราแล้วเขาแบบ เขาดูเห็นใจเราอ่ะเอออะไรเงี้ยก็ก็ก็มีความอบอุ่นอะไรตรงเนี้ย แผ่แผ่ออกมาให้เรารู้สึกดีอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ย
พี่แอนคะเหมือนคนเคยที่มีประสบการณ์ด้านเนี้ยมีแบบเฮ้ย direct มาบอกพี่แอนหรือว่าให้แนะนำอะไร
แนะนำ
โอ้มีหลายรูปแบบเลยค่ะแอนถึงบอกว่าแอนบอกเป็นรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งที่ชัดเจนตอนนี้ยังไม่ได้
บ้างไหมคะ
ทุกอย่างมันอยู่ที่เราจะไปต่อสู้กันน่ะมันไปมันไป ถ้าเรา ทำข้อมูลได้ดีเราชัดเจนเราก็ เราก็สามารถไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนทั้งที่แบบที่เป็นเวนั้นเวนี้มาเยอะแยะเราก็ต้องมีสติในการฟังอันไหนมันใกล้เคียงเคสเรา อะไรแบบเนี้ยค่ะค่ะ
ตอนนี้ที่ที่ที่ของที่มันยังเหลืออยู่ตอนนี้พี่แอนมีการจัดลำดับหรือ ดูแลมันยังไงมากขึ้นไหมคะ
ที่เหลืออยู่เหรอมีอะไรเหลือ
ไม่รู้ยังไง
เอาเป็นว่าถ้าเห็นใส่อะไรตอนนี้คือของปลอมเอางี้ดีกว่า
คือมันกลายเป็นความระแวงไปเลยไหมพี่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 
มันไปหมดเลยเหรอ
เออเออมีนิดนึงเหมือนกันนะแบบ อะไรอย่างเงี้ยมีแบบ
เออเออ
จะจะแซวมากกว่ามันเหมือนเราตลกกบเกลื่อนอะนึกออกปะอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราถามระแวงก็มีบ้างแบบจะวางกระเป๋าว่าไม่กล้าวางแล้วอะเอาจริงๆนะมันเหมือนแบบเฮ้ยเรารู้ในนี้ไม่มีใครเอาหรอกแต่เราอย่าไปสร้างนิสัยให้คนที่ไม่เคยคิดจะเอาได้มีโอกาสจะเอาเราก็ต้องดูแลตัวเองอย่างนั้นมากกว่าไม่ใช่ว่าคนที่เราอยู่รอบตัวไม่ไว้ใจนะแต่ว่า ดูแลตัวเองดีกว่าเราคิดแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย
ระวังมากขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ <laughs> แล้วก็มันเหมือนมันไม่ไม่ได้อยากจะไปเอาอะไรต่อแล้วในชีวิตอ่ะเออมันอันนี้ก็แค่บอกให้ฟังนะคะว่าเออพี่เจอแบบนี้พี่ก็อยากแชร์ให้ฟังว่าท้ายสุดพี่ก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เมื่อกี้ก่อนถามว่าคือมันคือหมดหมดตัวเลยเหรอคะ
อืม ของค่ะ ของที่มีที่แอนเก็บมาตั้งแต่แอนอายุสิบห้าสิบหกอะไรเงี้ย
ตรงนั้น
คือแอนไม่ได้เพิ่งเก็บ แอนก็สะสมทีละเล็กทีละน้อยของแอนมาอะไรเงี้ย ว่าในส่วนนั้นนะคะมันก็ไปหมด แต่ว่ามันอาจจะมีนาฬิกาอะไรที่มันเป็นรุ่นที่อีกอันที่ไม่ได้ปล่อยขายได้ทันทีเลย ก็ก็ไม่ได้ถูกเอาไป อันนั้นพี่ก็ยังมีของพี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเป็น
มันมีชิ้นไหนที่แบบมีคุณค่าทางจิตใจพี่แอนที่แบบ
ที่สุดไหมที่ที่มันไปแล้วอยากได้
ก็มีมีของหมั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ มันก็เสียใจอะไรเงี้ย
ของมันคือที่พี่เอให้
ใช่อะไรเงี้ยค่ะมีรวมอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นอะไรเป็นแหวน ที่เป็นแหวนใส่ที่ลงไป
ใช่ค่ะ
ไปทั้งหมดเลยไหมคะแต่ของมันนะ
ดังเซ็ต
เกือบค่ะ เกือบค่ะ ค่ะ มันก็แค่มีก้อนก้อนนั้นรวมอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
เรียกว่ามันค่อนข้างกระทบจิตใจพี่แอน
มันมันเพราะว่ามันมีคุณค่าทางใจด้วย
มัน เออ
ใช่
พี่แอนถึงขั้นต้องพบจิตแพทย์
อ๋อไม่ไม่ไม่พี่ยังพี่แค่พูดว่าเหมือนแบบเออมันมีจังหวะแบบความรู้สึกใหม่ๆเข้ามา แต่ว่า เราก็ยัง control ได้อะไรเงี้ย คือมันแบบ เราอยู่ในจุดที่มันเหมือนอยู่ในช่วงของการเดินทางอ่ะ มันยังไม่ได้ถูกแบบ ฟันมาว่าเราไม่มีโอกาสอะไรอีกแล้ว แล้วเราเจ็บปวดยังยังไม่ถึงจุดนั้นไง ก็เลยยังรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังมีหวังแค่นั้น มันก็เลยยังรู้สึกไปต่อได้ไง ค่ะ
อย่างของมันนี้พี่เอ ปลอบใจยังไงบ้างคะ
ไม่พูดเลยเลย ไม่พูดเลยเลย เขาเขาไม่พูดแล้วบางคนเขาก็ไม่ไม่ถามเลยอะไรเงี้ยเขาก็แค่มาเดินมากอดอย่างเจอยาย่าเมื่อกี้ตั้งแต่เกิดเรื่องแอนก็ไม่ได้เจอน้องแบบตัวเป็นๆอะไรเงี้ยเขาก็เดินมากอดเราแน่นๆเราจะได้รับการกอดแน่นๆอย่างเงี้ยมาตลอด ตั้งแต่เกิดเรื่องอะไรเงี้ยก็ช่วยเราได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราสัมผัสได้เลยแบบถึงถึงความห่วงใยจากน้อง
ใช่ใน ใช่ใช่แล้วเราแบบเรามันเห็นได้เลยว่าทุกคนแบบหรือไปเจอณเดชน์อะไรเขาก็จะแบบ เฮ้ยพี่สู้ๆอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็พอแล้วอ่ะแค่เนี้ยมันก็พอแล้วอ่ะ
อย่างน้องคิมนะคะ เห็นการ
อ๋อกะคิม
ได้ได้คุยกับน้อง น้องยังไง
กะคิมก็เออเจอกันบ่อยเพราะอยู่ที่เดียวกันก็จะมีการแบบคิมลงมาหาพี่หน่อยสิพี่ไม่ไหวละ อยากมีเพื่อนคุยอะไรเงี้ย <laughs> นางก็ลงมา ก็เป็นการคุยแบบ sister พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
แต่กลายเป็นว่าพอพอคดีพี่แอนเกิดดังขึ้นมาของคิมคนก็ไปจับตามองอีกว่ามันเกิดข้อสงสัยว่าคนเดียวกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนั้นก็ในส่วนของคิมก็เป็นข้อมูลที่คิมต้องไป
แต่
ไปจัดการต่อคือมันคนละเหตุการณ์กับแอนอะไรคิมแอนก็เห็นใจเขาตอนแรกแอนแบบ ก็คิดเออน้องทำใจเหอะอะไรตอนเกิดเหตุการณ์เขาอะไรเงี้ย แต่พอมาถึงตัวเองแบบโอ้โหทำใจยากเหมือนกันเออเขาเข้าใจเขาเลยแล้วพี่แอนเขาก็จะเข้าใจหนูหรือยังล่ะอย่างเงี้ยก็จะจะแบบอะไรอย่างเงี้ยโอ้มันทำใจยากอะไรอย่างเงี้ยแอนก็เออเออเข้าใจละเข้าใจจริง
ทำใจไม่ได้ ตอนนี้มามาตรการในการเข้าคอนโดของพี่แอนคือแบบแยกเลยไหมคะหรือยังไง
คือคอนโดแอนอะ
มันเป็นของพี่แอน
ถ้าไม่ใช่คนอื่นเข้าไม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ในตอนแอนเนี้ยแอนไม่ได้ห่วงเรื่องการจะเข้าออกแต่ว่าการที่เราเอาคนในของเรามากกว่าที่จะ จำกัดบริเวณว่าไม่ให้เข้าอีกแล้วอย่างเงี้ยมากกว่า
ทีนี้ทีมงานที่จะต้องมาทำงานแทน
ไม่มีแล้วค่ะไม่ให้ใครเข้าแล้วค่ะเข้าเข้าไม่ได้แล้วแอนก็ต้อง ต้องจัดการใหม่อะไรเงี้ยไม่ได้ละต่อให้แอนไม่มีอะไรแล้วอ่ะแอนก็ให้ไม่ได้แล้วแอนต้องฝึกตัวเองด้วยในการที่จะแบบ จำกัดพื้นที่ใช่ในทุกๆเรื่องในชีวิตมันก็ สอนให้แอนต้องปรับตัวต่ออะไรเงี้ยค่ะ
ก็อาจจะต้องแยกโซนทำงานออกจากพื้นที่ส่วนตัวไปถ้าในอนาคต
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็ก็ก็แยกจริงๆนี่ก็เป็นที่ทำงานเป็นหลักอยู่แล้วค่ะแต่ว่า มันก็เกิดขึ้นเลย
พี่แอนอยากขอบคุณอะไรแฟนๆที่แบบว่าเหมือนส่งกำลังใจรัวๆเลย
อ๋อโอเคแอนก็ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่ไม่ว่าจะเข้ามาใน ไอ จี แอนหรือในทางโซเชียลที่เป็นที่เป็น Facebook หรืออะไรของแอนอะไรเงี้ยทุกคนให้กำลังใจแอนไม่สามารถเข้าไปตอบหัวใจหรือตอบ thank you ขอบคุณทุกคนได้ ได้ครบก็ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจนะคะแล้วก็ก็ขอบคุณขอบคุณนะคะมันมีความหมายสำหรับแอนมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่พี่แอนค่ะมันเรียกได้ว่าแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยไหมคะจากแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยที่แบบหายไปอะ
ที่ ของของทั้งหมด มันเหลืออยู่ไม่กี่อย่าง
ถ้า อืมเก้าสิบอาจจะเหลือฝอยๆอย่างเงี้ยที่เป็นแบบเส้นขนแมวข้อมือแบบ เหมือนข้อมือเป็นเออเล็กๆที่เอา
เล็ก
ก็คือเก็บสะสมมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
ไว้ ตั้งแต่เราเด็กอ่ะตั้งแต่เราซื้ออันละหกพันอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือมันมันจะจุกจิกอะไรอย่างเงี้ย
ๆโทรศัพท์หายยังร้องเลย
พี่แอนเดี๋ยวออกออกมา insert ตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวเราเรียก แป๊บนึงค่ะเอาเราหลบก่อนเราหลบ
ตอนนี้พนักงานเอสเอ็มไม่ดีแล้วแหละ
ก็คือเขาไม่ให้พวกเราเข้าแล้วนะไม่ต้องมา
พี่เสพี่เส ไปไหม
เอาเหรอ เอาแนวตั้งแนวนอน